สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประวัติศาสตร์ ป.3 เมื่อเราพูดถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 ภาพในหัวของคนส่วนใหญ่คืออะไรครับ การบุกโปแลนด์ของฮิตเลอร์ ยุทธนาวีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ การยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี หรือภาพทหารโซเวียตปักธงบนอาคารรัฐสภาไรชส์ทากในเบอร์ลิน เรามักจะมองว่ามันเป็นสงครามของฝรั่ง ของอเมริกา ของเยอรมนี ของญี่ปุ่น แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ในช่วงเวลาที่โลกทั้งใบกำลังแตกเป็นเสี่ยงๆนั้น ดินแดนเล็กๆ ที่ชื่อประเทศไทย หรือสยามในตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่า ไทยอยู่กับญี่ปุ่น หรือไทยเป็นผู้แพ้สงคราม หรือบางคนก็บอกว่าไทยรอดมาได้เพราะเสรีไทย ตกลงมันยังไงกันแน่ เราเป็นเหยื่อที่ถูกบังคับ หรือเราเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่อยากได้ดินแดนคืน หรือเราเป็นนักไต่เชือกที่ฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่ไม่ใช่แค่การท่องจำเหตุการณ์ครับ แต่เราจะมาถอดรหัสการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญที่ส่งผลมาถึงตัวเราในทุกวันนี้ เราจะไปทำความรู้จักกับ 3 ตัวละครหลักที่จะกำหนดชะตากรรมของชาติ จอมพล ป. พิบูลสงคราม ผู้นำบนบัลลังก์ผู้เลือกเดินเกมบนหน้าฉาก นายปรีดี พนมยงค์ รัฐบุรุษในเงามืด ผู้เล่นเกมใต้ดิน และม.ร.ว. เสนีย์ ปราโมชนักการทูตผู้พลิกกระดานจากอีกซีกโลก ก่อนที่เราจะกระโดดไปที่เสียงปืนในวันที่ 8 ธันวาคม เราต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกครับ เราต้องย้อนไปที่บาดแผลที่ฝังลึกที่สุดในใจของชนชั้นนำสยาม เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าสยามในยุครัชกาลที่ 5 ถูกมหาอำนาจตะวันตกอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส บีบจนแทบจะกลายเป็นอาณานิคมไปแล้วนะครับ ในตอนนั้น ซึ่งโดยเฉพาะเหตุการณ์วิกฤตการณ์รัตนโกสินทรศก 112 พุทธศักราช 2436 ที่ฝรั่งเศสส่งเรือรบเข้ามาปิดปากอ่าวไทย บังคับให้สยามเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และต่อมาก็ต้องเสียดินแดนพระตะบอง เสียมราช ศรีโสภณ กัมพูชาให้อีก ความเจ็บปวดและความอับอายจากการเสียดินแดนครั้งนั้น มันกลายเป็นปมที่ฝังอยู่ในใจของทหารและนักชาตินิยมไทยมาตลอด ซึ่งพวกเขารอวันที่เหมาะๆและรอจังหวะที่จะทวงคืนดินแดนเหล่านั้นกลับมา เวลาผ่านไปสยามเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 คณะราษฎรขึ้นมามีอำนาจ และภายในคณะราษฎรเองก็แบ่งเป็นสองขั้วใหญ่ ๆ คือสายพลเรือนนำโดยนายปรีดี พนมยงค์ นักกฎหมาย นักอุดมการณ์และสายทหารนำโดยจอมพล ป. พิบูลสงคราม หรือหลวงพิบูลสงครามในตอนนั้น และในเวทีโลกตอนนั้น กระแสที่ฮิตที่สุดคืออะไร มันก็คือฟาสซิสต์และชาตินิยมทหารครับ อิตาลีมีมุสโสลินี เยอรมนีมีฮิตเลอร์ ญี่ปุ่นก็กำลังสร้างกองทัพที่ยิ่งใหญ่ในเอเชีย จอมพลป.ซึ่งเป็นทหารปืนใหญ่ที่ไปเรียนมาจากฝรั่งเศส ท่านประทับใจในโมเดลนี้มากครับ ท่านเชื่อว่าชาติจะยิ่งใหญ่ได้ต้องมีผู้นำที่เข้มแข็งและกองทัพที่เกรียงไกร เมื่อท่านได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในปี 2481 จึงเริ่มสร้างชาติไทยในแบบของเขา นี่คือยุคเชื่อผู้นำชาติพ้นภัย ยุคที่ท่านเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทยในปี 2482 ซึ่งมันมีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับ สยามมันคือชื่อดินแดน แต่ไทยมันคือชื่อเชื้อชาติ มันคือการประกาศว่าดินแดนนี้เป็นของคนเชื้อชาติไทยเท่านั้น นี่คือยุคที่ท่านออกรัฐนิยม คล้ายๆกฎหมาย บังคับให้คนไทยเจริญแบบตะวันตก ต้องสวมหมวกมาลานำไทย เลิกนุ่งโจงกระเบน หันมานุ่งกระโปรงหรือกางเกง เลิกกินหมาก และที่สำคัญคือผัดไทยก็เชื่อกันว่าถือกำเนิดในยุคนี้แหละครับ เพื่อรณรงค์ให้คนไทยหันมากินก๋วยเตี๋ยวแทนข้าวที่กำลังขาดแคลน ในขณะที่จอมพลป.กำลังสร้างชาติ จังหวะทองก็มาถึงครับ มิถุนายน 2483 ฝรั่งเศสถูกกองทัพนาซีเยอรมนีบดขยี้ในยุโรป รัฐบาลฝรั่งเศสที่ดูแลอินโดจีน เวียดนาม ลาว กัมพูชาในตอนนั้นกำลังอ่อนแอสุดขีด ปมในใจเรื่องรัตนโกสินทรศก 112 มันระเบิดออกมาครับ จอมพลป.ไม่รอช้า รัฐบาลไทยตัดสินใจใช้กำลังทหารบุกเข้ายึดดินแดนที่เคยเสียไปคืน และนี่คือสงครามที่เราเรียกว่า กรณีพิพาทอินโดจีน กองทัพบกและกองทัพอากาศไทยรบเก่งมากครับ เรายึดพื้นที่คืนมาได้ แต่ทางเรือเราแพ้นะครับ ในยุทธนาวีที่เกาะช้าง กองเรือฝรั่งเศสบุกมาจมเรือรบไทยไปหลายลำ แต่รัฐบาลจอมพลป.ปิดข่าวความพ่ายแพ้ทางเรือครับ แล้วโฆษณาชวนเชื่อแต่ชัยชนะทางบก นี่คือจุดที่ต้องวิเคราะห์กันอย่างหนักครับ ไทยกับฝรั่งเศสกำลังรบกันติดพันแล้ว ใครที่ก้าวเข้ามาเป็นกรรมการห้ามทัพ ญี่ปุ่นในตอนนั้นคือเจ้าพ่อแห่งเอเชีย ญี่ปุ่นก้าวเข้ามาเป็นคนกลางเพื่อไกล่เกลี่ย โดยเชิญทั้งสองฝ่ายไปเจรจาที่โตเกียว และผลก็คือญี่ปุ่นบีบให้ฝรั่งเศสยอมคืนดินแดนส่วนใหญ่ให้ไทย เสียมราช พระตะบองศรีโสพล จำปาสัก ดินแดนที่เสียไปในรัตนโกสินทรศก 112 ได้กลับคืนมาเกือบหมด คนไทยทั้งประเทศโห่ร้องยินดีครับ จอมพลป.กลายเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ มีการสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็เพื่อฉลองชัยชนะในสงครามครั้งนี้แหละครับ แต่การที่ญี่ปุ่นเข้ามาช่วยเรา มันไม่ใช่การให้เปล่านะครับ มันคือการสร้างบุญคุณ มันคือการวางยาที่แยบยล นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าในการเจรจาที่โตเกียว ญี่ปุ่นได้ทำพิธีสารลับกับรัฐบาลไทย ว่าถ้าญี่ปุ่นต้องการความช่วยเหลือในอนาคต ไทยจะต้องช่วย นี่คือกับดักครับ การที่ญี่ปุ่นช่วยเรา มันทำให้ไทยเสียความเป็นกลางไปแล้ว ในสายตาของอังกฤษและอเมริกา ไทยกลายเป็นลูกไล่ของญี่ปุ่นไปเรียบร้อย และบุญคุณครั้งนี้ ญี่ปุ่นกำลังจะมาทวงคืนในอีกไม่ถึง 9 เดือนต่อมาครับ เวลาตัดมาที่ค่ำคืนของวันที่ 7 ธันวาคม 2484 ที่สถานทูตญี่ปุ่นในกรุงเทพ ไฟเปิดสว่างทั้งคืน เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเทจิซึโบกามิ เขาได้รับโทรเลขด่วนที่สุดจากโตเกียว ได้มีใจความว่า พรุ่งนี้เช้ากองทัพแห่งองค์สมเด็จพระจักรพรรดิจะขอเดินทัพผ่านดินแดนไทย เพื่อไปโจมตีพม่าและมาลายาของอังกฤษ ซึโบกามิต้องรีบแจ้งรัฐบาลไทย แต่ปัญหาคือจอมพล ป. พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดไม่อยู่กรุงเทพครับ ท่านอ้างว่าไปตรวจราชการที่ปราจีนบุรีและบางแสน นี่คือคำถามที่นักประวัติศาสตร์เถียงกันจนวันนี้ บังเอิญหรือจงใจหายตัวไป ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าท่านจงใจหายตัวไปครับ ท่านรู้ว่าอะไรจะเกิด แต่ท่านไม่อยากเป็นคนตัดสินใจ ท่านจึงหนีเพื่อให้คณะรัฐมนตรีที่เหลือรับหน้าเสือแทน นี่คือทฤษฎีลอยตัวเหนือปัญหา ไม่ว่าความจริงจะเป็นอะไร ผลก็คือในคืนที่วิกฤตที่สุด ประเทศไทยไม่มีผู้นำครับ ก่อนที่แสงอาทิตย์จะขึ้นในเช้าวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ซึ่งก็คือเช้าวันเดียวกับที่ญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ แต่เวลาของเราเร็วกว่า กองทัพญี่ปุ่นไม่รอคำตอบจากรัฐบาลไทยครับ กองกำลังญี่ปุ่นได้ทำการยกพลขึ้นบกพร้อมกันหลายจุดในภาคใต้ สมุทรปราการอยู่แค่ปากอ่าว ใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง ประจวบคีรีขันธ์จุดนี้คือตำนาน ได้มีการตั้งอยู่ที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานีพร้อมกัน กองทัพบกญี่ปุ่นก็บุกข้ามพรมแดนจากอินโดจีนเข้ามาทางอรัญญประเทศ ที่อื่นอาจจะงงๆ ทหารไทยบางส่วนได้รับคำสั่งไม่ให้ยิง แต่ที่ประจวบคีรีขันธ์มันไม่เป็นอย่างนั้นครับ กองบินน้อยที่ 5 นำโดยนาวาอากาศโทหม่อมหลวงประเสริฐชุมสาย และที่สำคัญคือยุวชนทหาร เด็กหนุ่มอายุ 15-17 ปี ที่มาฝึกทหารพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะสู้ครับ วีรกรรมที่อ่าวมะนาว คือตำนานยุวชนทหารและทหารอากาศของเรา ได้สู้กับกองกำลังที่เหนือกว่าของญี่ปุ่นอย่างดุเดือด พวกเขายันไว้ได้เกือบ 36 ชั่วโมง นี่คือการต่อต้านที่กล้าหาญที่สุดในวันนั้น มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าคนไทยไม่ได้ยอมง่ายๆ ในขณะที่เสียงปืนดังลั่นที่ประจวบที่กรุงเทพ จอมพล ป. พิบูลสงครามเดินทางกลับมาถึงในตอนเช้า คณะรัฐมนตรีประชุมเครียดครับ เสียงแตกเป็นสองฝ่าย สายเหี่ยวนำโดยนายปรีดีพนมยงค์รัฐมนตรีคลัง และรัฐมนตรีสายพลเรือน บอกว่าเราต้องสู้ สู้เพื่อรักษาเกียรติภูมิและเอกราช สู้แบบที่ยุวชนทหารกำลังทำ ถ้าเรายอมเราจะกลายเป็นทาสของญี่ปุ่น สายพิราบนำโดยจอมพลป.และสายทหารส่วนใหญ่ มองความเป็นจริงว่ากองทัพเราเทียบญี่ปุ่นไม่ได้เลย ญี่ปุ่นบุกมาทุกทิศทาง ถ้าสู้กรุงเทพที่อยู่ห่างจากสมุทรปราการไม่กี่สิบกิโล จะแหลกเป็นจุน มันคือการฆ่าตัวตายชัดๆ สุดท้ายประมาณ 11 โมง จอมพลป.เลือกที่จะยุติการต่อต้านครับ รัฐบาลไทยออกคำสั่งหยุดยิงทั่วประเทศ และอนุญาตให้กองทัพญี่ปุ่นเดินทัพผ่านดินแดนไทยได้ วีรบุรุษที่อ่าวมะนาวจึงต้องวางอาวุธ ทั้งน้ำตา และนี่คือจุดที่ต้องวิเคราะห์กันอย่างหนักครับ การอนุญาตให้ผ่านทางมันเป็นแค่ฉากแรก สถานการณ์มันบานปลายเร็วมากในวันที่ 21 ธันวาคม 2484 แค่ 2 สัปดาห์หลังบุก ไทยได้ลงนามในกติกาสัญญาพันธมิตรไทยญี่ปุ่น นี่ไม่ใช่แค่ผ่านทางแล้วครับ นี่คือพันธมิตรร่วมรบ และจุดที่ช็อกโลกที่สุด 25 มกราคม 2485 รัฐบาลไทยโดยการนำของจอมพลป.ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือประกาศสงครามต่อสหรัฐอเมริกาและบริเตนใหญ่หรืออังกฤษ ในวินาทีนั้นประเทศไทยได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองในฐานะฝ่ายอักษะเต็มตัว ซึ่งก็มีคำถามมากมายใช่ไหมครับว่าทำไมต้องประกาศสงคราม ญี่ปุ่นก็แค่ขอผ่านทางไม่ใช่เหรอ และนี่คือทฤษฎีที่ต้องพิจารณาครับ ทฤษฎีที่ถูกบังคับ ญี่ปุ่นบีบคอเราครับ เมื่อเรายอมให้เขาเข้ามาแล้ว เขาก็ยึดจุดยุทธศาสตร์เราหมด เราไม่มีอำนาจต่อรองเหลือแล้ว ญี่ปุ่นสั่งให้ประกาศ เราก็ต้องประกาศ ทฤษฎีฉวยโอกาสนี่คือทฤษฎีที่หลายคนเชื่อ จอมพลป.เชื่อครับ ท่านเชื่อว่าฝ่ายอักษะเยอรมนีญี่ปุ่นกำลังจะชนะสงคราม ญี่ปุ่นถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ ราบฮิตเลอร์ยึดครองยุโรป ท่านเลยแทงข้างผู้ชนะ เพื่ออะไร เพื่อดินแดนครับ และญี่ปุ่นก็ปูนบำเหน็จให้เราจริงๆ ญี่ปุ่นยกรัฐฉานเชียงตุงของพม่า และสี่รัฐมลายู ไซบุรี กรันตัน ตรังกานู ปาลิส ที่เราเคยเสียให้อังกฤษคืนให้กับไทย จอมพลป.ได้สร้างมหาอาณาจักรไทยในฝันของท่าน โดยการเข้าร่วมกับญี่ปุ่นนั่นเอง แต่การตัดสินใจครั้งนี้กำลังจะสร้างระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุดให้กับประเทศไทย และในตอนนี้เราก็มากันไกลมากแล้วนะครับ ต่อจากนี้คือเรื่องราวของสงครามในสงคราม การต่อสู้ของคนกลุ่มเล็กๆ ที่จะกอบกู้เอกราชของชาติ ในขณะที่จอมพลป.กำลังจับมือกับญี่ปุ่นอย่างเปิดเผย ในเงามืดมีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วย และพวกเขากำลังสู้ในแบบของตัวเอง นี่คือจุดกำเนิดของขบวนการเสรีไทย Free Thai Movement โดยขบวนการนี้มี 3 ขาหลักๆ ที่ทำงานประสานกัน 1. อเมริกา นำโดยม.ร.ว. เสนีย์ ปราโมชนี่คือจุดพลิกเกมที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ในวันที่รัฐบาลไทยประกาศสงครามกับอเมริกา 25 มกราคม 2485 ท่านทูตไทยณกรุงวอชิงตันดีซี คือม.ร.ว. เสนีย์ ปราโมชท่านได้รับคำสั่งให้ไปยื่นคำประกาศสงครามต่อรัฐบาลอเมริกัน แต่ท่านไม่ยื่นครับ ท่านเดินเข้าไปพบรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ คอเดลเฮาแล้วบอกว่าการประกาศสงครามนี้ไม่ใช่เจตจำนงของคนไทย รัฐบาลไทยถูกบังคับโดยญี่ปุ่น ท่านปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่ง และประกาศจัดตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้นในอเมริกา และนี่คือหมัดเด็ดครับ รัฐบาลสหรัฐเชื่อท่านเสนี อเมริกาจึงไม่รับการประกาศสงครามของไทย และไม่ประกาศสงครามตอบ อเมริกามองว่าไทยคือมิตรประเทศที่ถูกยึดครองไม่ใช่ศัตรู และได้ให้การสนับสนุนเสรีไทยสายอเมริกา ผ่านหน่วย OSS หรือ CIA ในอนาคต ในการฝึกนักเรียนไทยในอเมริกาให้เป็นสายลับส่งกลับเข้าประเทศ 2. อังกฤษนำโดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพานี ในขณะเดียวกันที่อังกฤษสถานการณ์ต่างกันครับ อังกฤษโกรธไทยมาก เพราะเราบุกพม่ากับมาลายาของเขา อังกฤษรับการประกาศสงคราม และประกาศสงครามตอบแต่กลุ่มคนไทยในอังกฤษนำโดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพานี พระบรมราชินีในร.7 และกลุ่มนักเรียน เช่น นายป่วยอึ้งภากร ก็ได้จัดตั้งเสรีไทยสายอังกฤษทำงานร่วมกับหน่วยฟอส 136 ของอังกฤษ 3. ญี่ปุ่น นำโดยนายปรีดีพนมยงค์ นี่คือขาที่เสี่ยงตายที่สุดครับ ในประเทศไทยจอมพลปก็รู้ว่านายปรีดีซึ่งต่อต้านญี่ปุ่นเป็นเสี้ยนหนามเลย เตะโด่งนายปรีดีจากรัฐมนตรีคลังไปเป็นตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในหลวงร.8 ตอนนั้นยังทรงพระเยาว์และอยู่สวิตเซอร์แลนด์ แต่จอมพลปคิดผิดมหันต์ครับ ตำแหน่งผู้สำเร็จราชการที่ดูเหมือนไม่มีอำนาจกลับกลายเป็นเกราะกำบังที่ดีที่สุด นายปรีดีพนมยงค์หรือในชื่อรหัสว่ารูธได้ใช้ตำแหน่งนี้แอบจัดตั้งขบวนการเสรีไทยภายในประเทศอย่างลับๆ ท่านติดต่อกับฝ่ายสัมพันธมิตรทั้ง OSS และ Force 136 และสร้างเครือข่ายใต้ดินที่ใหญ่โตมากๆ มีทั้งตำรวจนำโดยพลตำรวจเอกอดุลเดชจรัสอธิบดีตำรวจ ใช่ครับ อธิบดีตำรวจแอบทำงานให้เสรีไทย ทหารเรือ นักการเมือง พวกเขาแอบส่งข่าวกรองเรื่องที่ตั้งกองทัพญี่ปุ่นแอบช่วยเหลือเชลยศึกสัมพันธมิตร และรอวันที่จะลุกต่อสู้ครับ นี่คือทฤษฎีรัฐบาลตีสองหน้า Dual Track Government ที่แท้จริง หน้าฉาก จอมพลปต้อนรับนายพลโตโจหลังฉาก ปรีดีพนมยงค์กำลังฟังวิทยุติดต่อกับลอนดอนและวอชิงตัน ชีวิตคนไทยในยุคสงครามมันลำบากมากครับ เศรษฐกิจพังพินาศ เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง เงินเฟ้อสุดขีด และกรุงเทพก็กลายเป็นเป้าหมายครับ เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 ของฝ่ายสัมพันธมิตร บินมาจากอินเดียมาทิ้งระเบิดใส่กรุงเทพและเมืองสำคัญสำคัญแทบทุกคืน เป้าหมายคือทำลายที่ตั้งของทหารญี่ปุ่น แต่คนไทยก็โดนลูกหลงตายไปนับพัน สะพานพุทธ สถานีรถไฟหัวลำโพง บางกอกน้อย พังพินาศ และผลพวงที่เลวร้ายที่สุด คือการที่ญี่ปุ่นต้องการสร้างทางรถไฟสายมรณะครับ ญี่ปุ่นต้องการเชื่อมจากไทยไปพม่า เพื่อใช้เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธไปสู้กับอังกฤษ ญี่ปุ่นใช้แรงงานเชลยศึกสัมพันธมิตร ออสเตรเลีย อังกฤษ ดัตช์ หลายหมื่นคน และกรรมกรชาวเอเชีย รวมถึงคนไทย มาเล อินโด ที่เรียกว่าโรมุชะอีกนับแสนคน ไปสร้างทางรถไฟสายนี้ในป่าทึบที่กาญจนบุรี สภาพการทำงานมันโหดร้ายยิ่งกว่านรกครับ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ มาลาเรีย อหิวา การขาดอาหาร และความทารุณของทหารญี่ปุ่น มีคนตายไปนับหมื่นนับแสน เพื่อสร้างทางรถไฟสายนี้ นี่คือบาดแผลสงครามที่ใหญ่ที่สุดบนแผ่นดินไทยครับ ในปี 2487 สถานการณ์สงครามมันพลิกแล้วครับ เยอรมนีกำลังจะแพ้ในยุโรป ญี่ปุ่นกำลังจะแพ้ในแปซิฟิก ในกรุงเทพ ความไม่พอใจในตัวจอมพลปก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากเรื่องเศรษฐกิจและการที่พาท่านไปอยู่กับญี่ปุ่น จอมพลปเริ่มเพี้ยนครับ ท่านพยายามจะย้ายเมืองหลวงหนีระเบิดไปที่เพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นโครงการที่สิ้นเปลืองมหาศาล จนในที่สุดเดือนกรกฎาคม 2487 รัฐสภา ซึ่งตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่และเต็มไปด้วยสายของนายปรีดี ก็โหวตไม่ไว้วางใจจอมพลปพิบูลสงคราม จอมพลปลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่คือจุดจบยุคแรกของท่านครับ อำนาจเปลี่ยนมือครับ รัฐบาลใหม่ที่เข้ามาคือรัฐบาลของนายควงอภัยวงศ์ซึ่งนี่คือรัฐบาลหุ่นเชิดของเสรีไทยครับ นายควงคือคนที่นายปรีดีเลือกมาเพื่อบังหน้าญี่ปุ่น นายควงแกล้งทำตัวเป็นมิตรกับญี่ปุ่น แต่ลับหลังก็ปล่อยให้เสรีไทยทำงานเต็มที่ มันคือละครฉากใหญ่ที่ตบตาญี่ปุ่นจนถึงวันสุดท้าย 15 สิงหาคม 2488 ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามอย่างไม่มีเงื่อนไข หลังจากโดนระเบิดปรมาณู2ลูกที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ สงครามโลกครั้งที่ 2 จบแล้วครับ ทันทีที่สงครามจบ วันรุ่งขึ้น 16 สิงหาคม 2488 นายปรีดีพนมยงค์ในฐานะผู้สำเร็จราชการก็ได้ออกประกาศที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย นั่นคือประกาศสันติภาพ Peace Proclamation ใจความสำคัญของประกาศนี้คืออะไร มันคือการพลิกกระดานครั้งยิ่งใหญ่ นายปรีดีประกาศว่า การประกาศสงครามต่อสหรัฐอเมริกาและอังกฤษเป็นโมฆะมาตั้งแต่ต้น ทำไมถึงโมฆะ ท่านได้ให้เหตุผลว่า เป็นการกระทำที่ขัดต่อเจตจำนงของปวงชนชาวไทย เป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ เพราะไม่ได้ผ่านการรับรองจากสภาอย่างถูกต้อง ซึ่งก็เป็นเทคนิคทางกฎหมายครับ นี่คือจุดที่โลกต้องมานั่งเถียงกันครับว่า คุณจะประกาศเข้าร่วมสงครามกับเขา 3-4 ปี พอเขาแพ้แล้วคุณมาบอกว่าอ้าว ที่ผ่านมาล้อเล่นนะ เป็นโมฆะมันทำได้เหรอคำตอบคือมันเกือบจะทำไม่ได้ครับ สหรัฐอเมริกา อเมริกายอมรับการโมฆะนี้ครับ เพราะว่าเสรีไทยยังไงล่ะครับ เพราะม.ร.ว.เสนีย์ ปราโมชไม่เคยยื่นคำประกาศสงคราม เพราะหน่วย OSS ทำงานกับนายปรีดีมาตลอด อเมริกามองว่าไทยคือเพื่อน และต้องการดึงไทยมาเป็นพันธมิตรต่อต้านคอมมิวนิสต์ในยุคสงครามเย็นต่อไป อังกฤษและฝรั่งเศส นี่แหละครับคือปัญหา อังกฤษไม่ยอมรับการโมฆะครับ อังกฤษซึ่งถูกญี่ปุ่นไล่ออกจากพม่าและมาลายา มองว่าไทยคือผู้สมรู้ร่วมคิดกับญี่ปุ่นเต็มๆ อังกฤษได้ยื่นข้อเสนอที่โหดมากครับ เรียกได้ว่าสัญญา 21 ข้อ อังกฤษจะถือว่าไทยเป็นผู้แพ้สงคราม และต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาล รวมถึงต้องส่งมอบข้าวจำนวน 1.5 ล้านตันให้อังกฤษฟรีๆ ซึ่งในภาวะข้าวยากหมากแพงตอนนั้นนี่คือหายนะ ประเทศไทยตกที่นั่งลำบากสุดๆ ในตอนนั้นเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เราก็รอดมาได้เพราะอเมริกาครับ อเมริกาก้าวเข้ามาเป็นพี่ใหญ่ กดดันอังกฤษว่าอย่าบีบไทยจนเกินไป สุดท้ายอังกฤษยอมถอยครับ เสนีย์ ปราโมชซึ่งกลับมาเป็นนายก บินไปเจรจาจนลดข้อเรียกร้องที่โหดร้ายลงได้ เหลือเพียงสัญญาสมบูรณ์แบบ เรายอมคืนดินแดนอินโดจีนให้ฝรั่งเศส เรายอมคืนสี่รัฐมาลายูให้อังกฤษ และเรายอมขายข้าวให้อังกฤษในราคาถูก แทนการที่จะให้ฟรีๆ และด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงไม่เป็นผู้แพ้สงครามโลกครั้งที่สองครับ เรื่องราวของไทยในสงครามโลกครั้งที่สองมันคือมหากาพย์แห่งการเมืองระหว่างประเทศครับ มันไม่มีพระเอกหรือผู้ร้ายที่ชัดเจน จอมพลปก็ไม่ใช่ผู้ร้ายสมบูรณ์แบบ การตัดสินใจของท่านในวันแรก อาจจะช่วยรักษาชีวิตคนไทยไว้จริง ๆ นายปรีดีและเสนีก็คือฮีโร่ที่ทำงานในเงามืด พลิกสถานการณ์ของประเทศ และที่สำคัญที่สุด มันคือบทเรียนที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของการทูตไทย ที่เรามักจะเรียกกันว่าการทูตแบบไผ่ลู่ลม ไผ่ที่ดูเหมือนจะโอนอ่อนไปตามแรงพายุ แต่เมื่อพายุผ่านไป มันก็ยังคงยืนต้นอยู่ได้ โดยที่ไม่หักโค่น นี่คือเรื่องราวของสยามบนคมดาบที่เดิมพันด้วยเอกราช และเราก็ผ่านมันมาได้อย่างหวุดหวิดที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของไทยในสงครามโลกครั้งที่สองถ้าหากชอบเรื่องราวเหล่านี้ สามารถกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์ก่อนใคร วันนี้ทางประวัติศาสตร์ป.3 ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ